ถี่จ้างพ้วงพอสัตว์ไต่ชื่อเอีย ชิกยาเสียปีอางเปาะยาฟังอูฉิวเฮาจือเอียมึงพอจุงซิงสี่จื้อซุงเตี้ยโวเบเชกนายชกร นพสิทธิ์เป็นตัวแทนที่ศาลไต่เสโจ้แห่งนี้ เป็นตัวแทนให้กับคนที่มา ถวายโต๊ะจีน วันนี้โต๊ะจีนกี่โต๊ะนะ
โต๊ะจีน 4 โต๊ะครับ
4 โต๊ะนะครับ ของใครที่เป็นเจ้าภาพอ่ะ รู้ชื่อไหม กมลขอชื่อเจ้าภาพหน่อย
พี่มน พี่มนขอชื่อเจ้าภาพหน่อยครับ
ชื่อเจ้าภาพสิ อากงครับ
ชื่ออยู่ที่โต๊ะ
ชื่อวางที่โต๊ะแล้ว ขออัญเชิญอากงมากินโต๊ะจีนของเจ้าภาพนะครับ วันนี้มีถวาย 4 โต๊ะครับ อากง อาเจ็ดอาแปดหนุ่มกระสอบใจมึงนะครับ ชิกยะเสียปีอานเปาะยะฟังอูเฉียว เฮาจือเอี้ยมึงพอจุงซิงขออัญเชิญท่านไปกินโต๊ะจีนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะให้โง่กุ้ย นะครับโง่กุ้ยก็คือ ให้มากินข้าวด้วยนะครับ ธูป 3 ดอกแรก อาเจ็ดนะครับ ยมทูตเสื้อขาวธูป 3 ดอกต่อมาอาแปดยมทูตเสื้อดำ ธูป 3 ดอกนี้หนุ่มกระสอบเนี่ยเอาจือเอียธูป 3 ดอกนี้มึงพอจุงซิงนะครับผมขอความสิริมงคลจงบังเกิดกับคนที่ร่วมถวายพร้อมทั้งวันนี้ได้มีลูกศิษย์ลูกหาถวายวันนี้
2 กรกฎาคม
12 ก็วันที่ 2 กรกฎาคมเป็นวันพระจีนนะครับลูกศิษย์ลูกหานี่มีมาถวายทั้งโต๊ะจีน ทั้งของบูชาอากงทั้งหมดในศาลเจ้านี้ด้วยนะครับผมสาธุสาธุสาธุ